สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บไอเล็บนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเพิ่ม Achievement หรือรางวัลเวลาเราทำของหรือเก็บของได้ ในที่นี้ผมจะทำเป็นการ craft ของของสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วจะได้ Achievement นะครับ ขั้นแรกเราก็เปิด MCP เลยครับ Equip แล้วก็เลือก MCP ครั้งที่แล้วเราอัปเกรดเป็น 1.3.2 ไว้นะครับ เราก็เปิดอันเก่าขึ้นมา 1.3.2 พอมาเปิดเสร็จแล้ว ก็จะเห็นโค้ดอันเก่านะครับ ให้เราทำการเพิ่มประกาศตัวแปรครับ public static final ถ้าเป็น item จะประกาศ item ถ้าเป็นบล็อกจะประกาศบล็อกนะครับ แต่เราจะ add achievement แล้วก็ประกาศ achievement ชื่อ achievement inlet เท่ากับ new achievement วงเล็บเลข achievement ผมจะเอา 4560 มันพิมพ์ง่ายดี ชื่อนะครับ ชื่อ achievement inlet ต่อมาเราก็ใส่ตำแหน่งไอคอน 5 7 มันจะอยู่ประมาณตรงกลางๆพอดีนะครับ เท่าที่ผมลองทำมาแล้วทำมาก่อนแล้วปึ๊บ ตอนนี้จะเป็นไอคอนครับ ให้เป็นเอาเป็นไอเทมอะไรดี ก็เป็น mod underscore inlet dot inlet item dot ไม่ต้อง dot ละเอาแค่นี้พอ แล้วใส่ข้างหลังตามด้วย no เข้าว่างไปปึ๊บ ต่อข้างหลังเราก็จะ register achievement เล็บปิด ใส่เครื่องหมายปิดคำสั่ง อันแรกเราก็เสร็จแล้ว ต่อมาเราให้หาที่เราประกาศโหลดไว้ ให้เราเพิ่มส่วนของโหลดเป็น modloader dot add achievement ปึ๊บ อันนี้ใส่ชื่อตัวแปร achievement นะครับ นี่ครับ inlet อันนี้ใส่ชื่อที่มันจะเด้งขึ้นข้างบนนะครับ inlet achievement อันนี้เป็นคำอธิบาย achievement นะครับ ฝัดโลดะเอาง่ายๆ เป็นคำเก่าๆ ใส่เครื่องหมายปิดคำสั่ง ทีนี้เราก็เสร็จ2ที่แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะเป็นการเพิ่ม ประกาศอีกทีว่า Achievement อันนั้นจะได้มาจากการทำอะไร ในที่นี้เราจะทำจากการคราฟของนะครับ public void taken from crafting left entity player entity player ปึ๊บ item stack item stack I inventory I inventory แล้วต่อมาเราก็เปิดปีกกาปึ๊บโปรแกรมก็จะใส่ให้เราอัตโนมัติ เราจะมากำหนดตรงนี้นะครับว่า Achievement นั้นจะได้มาจากอะไร เราก็ใส่ไปถ้า วงเล็บ item stack dot item id เท่ากับ box dot ไม่เอา box ดีกว่าเอา อะไรดี เอาเป็น mod underscore in redstone in red dot in redstone dot block id ปึ๊บ เปิดปีกกา ให้เราพิมพ์ว่า entity player at status วงเล็บ ชื่อ achievement อีกทีนะครับ in red in red จำนวน 1 ปิดเครื่องหมาย ทีนี้เราก็เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็จะไปทดสอบการ ว่าจะได้ achievement จริงเปล่า ถ้าไม่ได้จะต้องมาทำการแก้ไข โค้ดก็ยาวอยู่ผมก็จำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ อันแรกให้เราเตรียมของมาคราฟของก่อนเลย ครับ in redstone ปึ๊บ craft table มา in redstone ใช้อะไรครับบ้างวะ in redstone ใช้ ดิน3ก้อน ดิน dirt 3ก้อน วางไปเลยปึ๊บ ดิน in redstone ปึ๊บ in red achievement get ได้แล้วเห็นไหมครับ เมื่อกี้เห็น แวบๆไหม ถ้าทำอีกรอบ ก็ ไม่ได้นะครับ เพราะมันรับ achievement ไปเรียบร้อยแล้ว ในนี้มันจะไม่ขึ้นให้นะครับก็ขึ้นนี่หว่า นี่ครับ in red achievement Florida Taken ได้แล้ว เรียบร้อย ปึ๊บ เสร็จทุกอย่าง กดออก เสร็จหมดแล้ว บทเรียนวันนี้ก็หมดเพียงวันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปละ บ๊ายบาย